สวัสดีครับจากนัดนะครับ วันนี้นะครับมีรถ ขวัญใจส่งออกนะครับสปปลาวรุ่นนี้ถามหากันเยอะนะครับ หรือว่าทางโซนภาคใต้นะครับ เพราะรถรุ่นนี้นะครับเป็นเกียร์ torque นะครับแทบไม่ได้เหยียบคลัตช์เลยนะครับ เป็นเกียร์ไฮดรอลิก shuttle นะครับ นั่นเป็นคูโบต้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ HUS ครับ รถน่าใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูสภาพรอบๆคันนะครับ ก่อนอื่นเลย ราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่ หกแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับอ่ะสภาพยางหลังนะครับ ตัวนี้โดยรวมอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหน้าก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้องคลัตช์เดิม สีเดิมนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ตัวนี้ห้องโดยสารเดิมๆครับ รุ่นนี้นะครับจะไม่มี draft control นะครับ ระบบระบบเกียร์จะเป็น แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลัง ชั่วโมงนะครับ การทำงาน สองพันแปดร้อย ชั่วโมงครับ อ่าระบบกลไกเกียร์เขานะครับ จะเป็นเกียร์ไฮดรอลิก shuttle หรือเกียร์ torque นะครับ แทบไม่ต้องได้เหยียบคลัตช์เลยจะเหยียบคลัตช์แค่ตอนรถดับกับออกตัวนะครับ เดี๋ยวดูว่าเวลาที่ผมเหยียบไถเนี่ย ผมดึงเกียร์ถอยหลังได้เลยนะครับ ชุดท้ายสวยครับ แห้งนะครับ ไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะครับ รถเดิมสีเดิมนะครับ วันนั้นรีวิวไปมืดก่อนนะครับ ก็เลยไม่ได้รีวิวแบบให้ลูกค้าได้เห็นแบบสภาพสวยๆของเขานะครับอ่ะถือว่านะครับขึ้นห้องโดยสารปึ๊บ ปึ๊บนี่พร้อมใช้เลย สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า ชั่วโมงการทำงานครับ torque ครับเกียร์ torque ไม่ต้องเหยียบครับ ไป ชั่วโมงรอบขึ้นปกตินะครับ สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า ชั่วโมงนะครับ รถแรงมากนะครับ การทำงานดีมาก เดี๋ยวป้าเอาเอาน้ำนี่ลงก่อนระวังนะ ล้อขาวนะขาวไปเลยพี่น้อง เนี่ยเดิมทุกจุดนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ เทอร์โบนะครับ เป็นหกสิบสองแรงม้าเทอร์โบนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์ครับ ตัวนี้มีอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะครับ อ่า มี oil cooler ครับ oil cooler ไปดูเครื่องยนต์ครับ อ่ะ ใครสนใจ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ กับคูโบต้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอช ยู เอส ครับ รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เล่มทะเบียน เอกสารชุดโอนครบ พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวเด้อ หรือว่าพี่น้องพี่น้องโซนทางใต้ ขวัญใจทำไร่นะครับ ผมไถแบบเกียร์ torque ให้ดูเลยว่าเข้าเกียร์แบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บยังไงนะครับ ใครสนใจชอบคันนี้จับจองได้เลย คันนี้การันตีคุณภาพมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ